เมื่อรากผมกับหนังศีรษะไม่รักกันปัญหาผมร่วงเลยเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติของหลายๆคนโดยเฉพาะผู้หญิงนี่มามีมาขอแชร์ประสบการณ์ที่เจอปัญหาผมร่วงจากใจผู้หญิงผมหนา
ปัญ วันนี้
แต่ตอนนี้ได้ผมหนากลับคืนมาแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาก็ลองมาหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มแชมพูป้องกันผมร่วง หรือว่าอาหารเสริมที่บำรุงผม มันเลยทำให้แต้มนะคะ อยากรู้ว่าทำไมเราทำมาทุกวิถีทางแล้วแต่ว่ามันยังไม่เคยดีขึ้นเลยอะผมร่วงในผู้ชายส่วนใหญ่จะมาจากพันธุกรรมแล้วก็ฮอร์โมนค่ะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือยิบย่อยมากๆ มีโอกาสเยอะกว่าผู้ชายไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักอดอาหารทำให้ขาดแร่ธาตุวิตามินแล้วก็โปรตีน ทานยาคุมกำเนิดเป็นระยะเวลานาน ทานยาสิวฮอร์โมนตก ขาดธาตุเหล็กเพราะว่าเราต้องเสียเลือดทุกเดือน การไดร์ผมทำผมเยอะได้รับความร้อนแล้วก็สารเคมี ความเครียดนอนไม่หลับ ตอนตั้งครรภ์หรือว่าหลังคลอดนะคะ เพราะว่าลูกอาจจะดึงโปรตีนไปจากแม่ ภาวะวัยทอง บางคนก็มี สองถึงสาม สาเหตุที่พูดมานะคะ และหม่ามีก็คือหนึ่งในนั้นค่ะ สมัยนี้เขาเลยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงเส้นผมของผู้หญิง แล้วก็ของผู้ชายโดยเฉพาะหม่ามีเลยลองทานตัวนี้ค่ะ ฮอร์สซี่ โปร เขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อเส้นผมในขวดเดียว ซึ่งออกแบบสูตรมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ ทานครั้งละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน หม่ามีเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละเดือนเลยค่ะ ใครเคยมีปัญหาแบบนี้นะคะ แล้วไปลองอะไรมาบ้างแล้ว แล้วดีขึ้นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันนะคะ